Hold up.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีรถมานะครับเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ พอดีว่าคันนี้ผมเห็นว่ายังไม่มีใครทำลงกันรอยแจกเลย สักคนหนึ่งนะครับ ผมก็เลยจัดมาให้นะลำหนึ่งกระทิงดุนะครับ แหม ดูล้อดูล้อ หัวมันอาจจะขาวๆไปหน่อยนะครับ นะครับผม ก็ต้อง เอ่อใช้วิจารณญาณในการเล่นด้วยนะครับ โตโยต้า อะไรวะ ท็อป ท็อปเทล เออ ท็อปเทล ดูล้อ ดูล้อ ดูล้อครับ ดูล้อ ดูไอ้กระทิงครับทีนี้ โอ้โห ทิงนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ด้วยนะครับ กระทืบสักห้าหมื่นไลค์ ทุย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ขอสัก อ่า สามสิบไลค์ก็พอใจแล้วนะครับ โอเค ไปกัน แม่ควันขโมงเลยแม่ง อ้าว กระตุก กระตุก ถ้าใครอยากได้เสียงนะครับ ให้กดตัว ไอ มุมด้านขวาบน โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคครับ กดไปเลย ถ้าอยากอยากได้เสียงนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ แล้วก็กระทืบซับตะไคร้นะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย
Summer.